ไหนดูซิว่า Omini X มีการอัปเดตอะไรบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่หว่า ไม่เห็นรู้จักเลยสักตัว แต่ดูจากสถานการณ์แล้ว ไอ้ตัวนี่แหละเหมาะสุดเลย
โยโอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมซีฟิล์มอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปนะครับว่ามีอะไรจะอัปเดตแล้วก็เข้ามาใหม่บ้างนะครับผมว่าคลิปนี้หลายๆคนก็รอคอยนะครับว่าเมื่อไหร่เกมมันจะอัปเดตเพิ่มเติมเนาะก็คือเอาง่ายๆนะครับตอนนี้ผมก็คือรอการอัปเดตอย่างมากนะครับคือผมรอแบบนาฬิกาใหม่แล้วเนี่ยแบบรอใจจะขาดแล้วนะครับผมและผมก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าการอัปเดตนี้ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เลยนะครับเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับและการอัปเดตครั้งนี้นะครับยังไงก็ต้องใช้เลเวลนั่นเองนะครับใครที่ยังเลเวลน้อยๆอยู่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมรีบฟาร์มเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับพยายามรีบฟาร์มให้เวลตันเลยนะครับเพื่อที่จะได้รองรับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครยังเวลไม่ตันแล้วก็ไม่มีเวลาเนี่ยก็นี่เลย ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมขี้เกียจฟาร์ม ฟาร์มเท่าไหร่เลเวลก็ขึ้นช้า เลเวลไม่ตันสักที โอ้ยปวดหัว แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไปเพราะมี CFILM X Shop บริการรับฟาร์มเลเวลใน Omini X ไม่ว่าจะฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่ก็สามารถฟาร์มได้หมด ฟาร์มได้ยันเลเวลตันเลยสำหรับใครที่สนใจสามารถทักเฟซได้เลย Facebook ตัวจริงต้องมีผู้ติดตามเกิน สี่พัน คนเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจสามารถทักได้เลย ลิงก์เฟซอยู่ใต้ description นะครับ และในตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Discord ของ Omini X แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู sneak peek กันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาแล้วก็ spoil มาบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับผมให้เราเลื่อนลงมานั่นเองนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมาหรือยังนะครับ เพราะว่าภาพนี้นะครับถูกส่งมาตั้งแต่วันที่ สอง เดือนธันวาแล้วนะครับ ก็คือเรือรบของ Incursean นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันถูกอัปเดตมาใน map หรือยังนะครับ แล้วก็คำที่เขาเขียนมานะครับ ก็ประมาณได้ว่าถ้าคุณยังไม่ตื่นเต้น ลองมาสัมผัสประสบการณ์นี้ดูสิ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่อถึงอะไรนะครับก็คือมันแปลมาแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นภาษาโปรตุเกสนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรือรบนะ แต่อันนี้ผมยังไม่เห็นใน map นะครับ หรือว่ามันอาจจะมีแต่ว่า คือยังไปไม่ถึงนะครับผม โอเค ภาพต่อมานะครับก็คือเป็นโมเดลของ Swarm Fire นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาคำนี้ไปแปลแล้วนะครับ สิ่งที่เขาเขียนนะครับก็หมายความว่าหากว่าคุณสนับสนุนสินค้าจะมาถึงเร็วนี้ ก็จะหมายถึงว่าถ้าคนเล่นเกมเยอะให้การสนับสนุนเนี่ยก็คืออาจจะแบบ ไอตัวโมเดลของ Swarm Fire หรือว่านาฬิกาเล่นฟอนต์เนี่ยก็จะมาถึงเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผม แต่คือเขาก็ spoil ออกมาแล้วนะครับ น่าจะเริ่มทำโมเดลนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นภาพของ Echo Echo นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราไปแปลเนี่ย เขาจะบอกว่าสวัสดีทุกคน ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะแชร์ภาพตัวอย่างให้ได้ชมกัน ก็คือภาพตัวอย่างของเจ้า Echo Echo ตัวนี้นั่นเองนะครับผม วันนี้เรามีผู้เล่นออนไลน์ครบ เจ็ด ร้อยห้าสิบ คนแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ผมว่าถ้าออนไลน์จริงๆนะ ผมเห็นแตะสูงสุดอะ สองพัน คนเลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ มันเอาจริงนะ ตอนเนี้ยมันเยอะพอๆกับ Ominix สมัยก่อนเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่เยอะเท่า Ominix สมัยก่อนตอนช่วง peak ๆนะ ช่วง peak ๆผมว่าเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า สองพัน ใน Ominix ภาคนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมคิดว่าแบบเออยัง โอเคอะโอเคกว่าแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าภาคนี้นะมันเป็นภาครีเมคด้วยนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี แต่ข้อเสียคือผมคิดว่าน่าจะอัปเดตช้านั่นเองนะครับ โอเค เรามาต่อเลยนะครับ ซึ่งช่วยให้เราพัฒนาและปรับปรุงเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ โอเค ก็ feel แบบขอบคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็ประการที่สามนะครับ ก็คือข้อที่สามนะ ผมทราบดีว่าเกมยังมีบั๊ก อ่ะเหมือนเขารู้แล้วนะครับว่าเกมมีบั๊ก ส่งผลต่อประสบการณ์ ผมจะพยายามแก้ไขบั๊กส่วนใหญ่และทำให้เกมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ก็เหมือนแบบว่า เออ ขอบคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็รู้ว่าเกมยังมีบั๊กนะครับ โอเค โมเดลที่สามนะครับผม ก็คือ spoil ที่สามก็คือเจ้าโมเดลของ Humungousaur นั่นเองนะครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่าอีโมจิไอตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เนี่ยผมไม่แน่ใจมันเป็นเหมือนมังกรนะครับ ไม่รู้นะครับ เหมือนมังกรเหรอ Humungousaur โอเค โมเดลก็จะมีโมเดลตอนตัวเล็ก แล้วก็ตัวใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Humungousaur หลายๆคนที่เล่น Ominix ภาคเก่าก็จะรู้นะครับว่าไอตัวเนี้ยตัวบั๊กเลยนะครับ ก็คือ spam skill แซด เอ็กซ์ ซี ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเวอร์ชันใหม่เอาตรงนะผม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าอาจจะไม่มีแบบนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นออกมาเนี่ย เกมมันจะแบบฟาร์มง่ายเกินไปนะครับ เอาตรงนะ beta สี่จุดหก อ่ะมันบั๊กเกินไปนะครับไอตัวนี้ก็คือทำให้ผู้เล่นอ่ะไม่ได้ใช้ skill play ในการฟาร์มเลยนะครับ ก็คือแบบเหมือนแบบว่าไปยืนกดเฉยๆครับก็ผ่านดันแล้วนะครับผมไม่ได้แบบฝึกทักษะนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมคิดว่าเขาไม่น่าแบบทำเหมือนเดิมนะ ผมก็อยากให้เกมมาเล่นง่ายๆแหละครับ แต่ว่าไม่อยากให้มันแบบมันมีตัวไหนบั๊กเกินไป ถ้าไม่ใช่เจ้า Alien X นั่นเองนะ เพราะว่า Alien X อ่ะมันเป็นตัวโอยในเรื่องอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าโมเดล Heatblast กับ Swarmfire เนาะยืนคู่กันก็โมเดลมันพอๆเลยนะ แต่ว่าในเรื่องผมแอบคิดว่า Swarmfire มันตัวสูงกว่าเจ้า Heatblast หรือเปล่า อืม คิดว่าแบบนั้นนะ แต่ว่าในนี้ก็ถือว่าทำโมเดลออกมาก็โอเคนะครับ ไม่ได้แย่เลยนะ ใครยังไม่เคยเห็นโมเดล Ominix Beta สี่จุดหก ก็สามารถไปดูคลิปเก่าของผมได้เนาะ โมเดลมันแย่กว่านี้นะ เอาตรงๆ อันนี้ยังถือว่าโอเคนะครับ โอเค แล้วก็มีแอดมินส่ง อ่า <laughs> เป็น gift นะครับผม เป็น อ่า Swarmfire ปล่อยไฟเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโมเดลตอน Humungousaur ร่างธรรมดากับร่างขยายใหญ่เนาะ โอเค เปรียบเทียบให้แบบชัดเจนเลยเนาะ ก็คือร่างธรรมดาก็คือตัวแบบ ผมคิดว่าน่าจะแบบ อืม ตัวประมาณนี้ปะเนี่ย ตัวเล็กนะ ตัวเล็กน่าจะประมาณ อ่า สูงประมาณนี้เนาะ สูงประมาณนี้ สำหรับตัวใหญ่ก็คือประมาณไม่เกินตึกเขียวนะ ผมประมาณตึกสีเขียว อ๋อ แล้วตึกสีเขียวในเมืองมันอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค ผมไปดูมาแล้วนะ ก็คือตึกนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ Humungousaur สูงประมาณเนี่ย ประมาณ อ่า เนี่ย ตรงนี้ครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้คือเวบิกนะครับผม Humungousaur ก็จะสูงประมาณเอวของเวบิกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเนาะ แล้วโมเดลก็ไม่ได้แย่เลยนะครับผม ก็ยังดีกว่าแต่ก่อนนะครับผม เอาจริงๆนะ โมเดลทุกตัวในเวอร์ชัน Definitive นะ ดีกว่า Ominix Beta สี่จุดหก ทุกตัวเลยนะ ผม ผมขอย้ำนะว่าทุกตัวยกเว้นคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผม เนี่ย ตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าใครที่จำภาคเก่าได้นะครับ ก็คือเจ้า Omini X Beta สี่จุดหก นะครับ โมเดลไวมัสมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตอนแรกมันก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันถูกรีเมคมาใหม่นะครับ ให้เป็นแบบภาคคลาสสิกที่แบบดูโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็มีร่าง ultimate สีแดงด้วยนะครับ ผมจำได้เนาะสำหรับเจ้าโมเดลไวมัสผมคิดว่าเขาน่าจะมีไฟล์เก่าอยู่ แต่ว่าผมก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่เอาเออเจ้าไวมัสตัวนั้นมาใช้ หรือว่าเขาอยากทำให้มันแบบว่าเกมมันภาพเป็น Roblox มากขึ้นเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าคลิปวิดีโอเนาะเป็นแอนิเมชันที่เขาส่งมานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวฮิเมงกาซอนะครับถ้าใครที่สงสัยว่าทำไมฮิเมงกาซอเป็นสีฟ้าก็คืออันนี้จะเป็น part เปลี่ยนสีที่เขาเติมไว้ในเกมนั่นเองนะครับใครที่อยากได้ก็สามารถไปเติมได้เนาะผมจะเปิดให้ดูเนาะโอเค ก็จะเป็นแบบว่าการเดินของเจ้าฮิเมงกาซอเหรอ มันก็เดินแบบโอเคนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับเนี่ยเดินแบบ เออ มีเอฟเฟกต์หางขยับด้วยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ อันนี้จะเป็นร่างตัวตัวเล็กเนาะ แล้วก็จะมี skill บ่งบอกตามนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น skill อะไรบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช่ skill จริงหรือว่าเอามาหลอกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็คืออ่ากิจกรรมใหม่นะครับ อันนี้ผมเคยเห็นแล้วนะครับ มันคือภารกิจปล้นรถไฟนั่นเองนะครับ มันจะมีรถไฟวิ่งมานะครับ แล้วก็มีระเบิด แต่ว่ากิจกรรมนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ อ่า ใครที่ไปเล่นแล้วได้อะไรบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมยังไม่เคยลองนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโมเดล Ripjaws ในภาค Alien Force ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด Alien Force ก็คือเป็นโมเดล Ripjaws ใหม่นะครับ โอเค อ่า ต่อไปนะครับ นี่แหละทีเด็ดเลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวของบัสซินนั่นเองนะครับ บัสซินก็คือผู้พัฒนานั่นเองนะครับ แล้วก็มากับนาฬิกา Alien Force นะครับ คือเอาจริงนาฬิกาเนี้ยแม่งเหมือน OminiX Beta สี่จุดหก เลยเว้ย เอาจริง แต่ว่าใครที่เล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าโมเดลอ่าภาคคลาสสิกนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันเป็นวงกลมธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นนาฬิกาเลยนะครับ แต่ว่า Alien Force เนี่ยผมยอมรับว่าอันเนี้ยสวยจริงนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ถ้าแบบนี้เข้ามาต่อให้เป็นแบบนี้นะ ผมก็คิดว่ามันโอเคนะ เพราะว่านาฬิกามันสวยเนาะ มีคนกดติ๊กถูก แปดร้อยสิบห้า คนเลยนะครับ ถือว่าแบบผมคิดว่าเขาน่าจะรอคอยเหมือนผมนั่นเองนะครับ ก็คือ Alien Force นี่ผมชอบมากๆเลยนะจริงๆต่อไปนะครับก็คือ spoil โมเดลของเจ้า Brainstorm นั่นเองนะครับ ข้อความนี้เขียนประมาณได้ว่าตัวตัวเนี้ยยังมีแค่โมเดลเนาะยังไม่มี Effect Skill นั่นเองนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะกำลังทำ Effect Skill อยู่นะครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้นะครับใน Ominix Definitive เนี่ย Effect Skill ผมขอย้ำว่าทุกตัวเลยนะทำเอฟเฟกต์ใหม่ทั้งหมด แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ตัวไหนที่มันกิ๊กก๊อกเลยนะครับ เอาง่ายๆสวยเกือบทุกตัว แต่ก็จะมีบางตัวที่เอฟเฟกต์ไม่ได้อลังการ แต่ก็คือดีกว่าแต่ก่อนนะ เอาจริงๆอืมผมยอมรับเลยนะครับ ก็เป็นโมเดลของ Brainstorm นั่นเองนะครับ ก็เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ อันนี้คือเหมือนนะ สวยมากนะครับ สวยมาก โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นดันที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ ก็คือดันของอัศวินอมตะนั่นเองนะครับ ดันนี้ก็คือเป็นดันรู้สึกว่าจะประมาณเวล เท่าไหร่วะ สองร้อยสี่สิบ หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับ ก็ แต่เอาง่ายๆไอ้ดันเนี้ยมันมีบั๊กก็คือให้มอนอะไปยืนตรงหลังหินใช่ไหมแล้วเราก็เอ้ยไม่ใช่ให้มอนอะไปยืนตรงหินแล้วเราก็อยู่หลังหินแล้วก็ ใช้ skill ได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าภาคเนี้ยมันจะเป็นดันของเลเวลอะไรหรือว่าจะเป็นของบอสหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับซึ่งประกาศนี้นะครับผมก็ได้ไปแปลมาแล้วนะครับมันก็จะแปลประมาณว่าสวัสดีทุกคนสำหรับใครที่สงสัยว่าเกมจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับเขาก็จะมาจัดลำดับให้ดูนะครับว่าเกมอ่ะมันจะมีอะไรอัปเดตนั่นเองนะครับแล้วเขาก็ได้บอกว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะครับผมเฉพาะอัปเดตที่กำลังจะมาถึงในแต่ละสัปดาห์เท่านั้นนะครับสำหรับอัปเดตวันที่สามสิบมกราคมนี้นะครับจะเป็นภารกิจปล้นเครื่องบินขนส่งสินค้านะครับอันนี้ผมก็คือไม่แน่ใจว่าเป็นภารกิจอะไรนะครับโอเคสำหรับวันที่หกกุมภาพันธ์เนาะก็คือหกเดือนหน้าจะเป็นการอัปเดตภารกิจช่างประปาอ่าสำหรับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นกิจกรรมสดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมสดมันคืออะไรเนาะมันแปลมาแบบนี้เนาะส่วนวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสองอันเนี้ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าเป็นการปรับเทียบใหม่อ่ะซึ่งตอนแรกนะครับผมก็งงว่าเป็นการปรับเทียบใหม่อาจจะแบบมัน feel แบบว่าเหมือนปรับระบบเกมใหม่นะครับแต่ว่าเมื่อผมเอาไอ้ข้างล่างเนี่ยไปแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกรอบนึงนะครับผมเขาบอกว่าโดยพื้นฐานแล้วเราจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ซึ่งผมเอะใจตรงคำว่าอัปเดตใหญ่นี่แหละผมไม่แน่ใจว่าอัปเดตใหญ่เนี่ยมันมันใหญ่แค่ไหนวะแบบเขาได้เขียนต่อไว้นะครับว่าก่อนหน้านั้นจะมีการอัปเดตแบบเล็กๆน้อยๆในวันที่สามสิบมกราคมภารกิจอัปเดตปล้นเครื่องบินหกกุมภาพันธ์อัปเดตภารกิจช่างประปาและวันที่สิบสามเป็นกิจกรรมบนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะแต่เขาได้ระบุไว้ว่าโดยพื้นฐานแล้วเราจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ระหว่างวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสองก็คือปิดน่าจะน่าจะปิดเซิร์ฟชั่วคราวสองวันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคิดว่าน่าจะเป็นการปิดเซิร์ฟ OminiX ชั่วคราวเพื่ออัปเดตหรือเปล่าหรือว่าแบบอาจจะปล่อยให้เล่นแล้วก็เอาเข้ามาทีหลังอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเอาตรงๆไหมผมคิดว่าเขาอ่ะบอกไม่หมดเว้ยแบบว่าอาจจะยังไม่อยาก spoil หรือเปล่าแบบว่ารอมาแบบว่าตุ้มเดียวแบบเข้ามาแบบอุ้ยนาฬิกาใหม่มาแล้วแบบเซอร์ไพรส์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับและท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งนี้บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมฟังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับส่วน Ultimatic อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะจะเอามาพร้อมกับ Alien Force เลยไหมผมได้ไปอ่านคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับในคลิปของผมก็คือแบบว่ามีคนบอกว่า Omini X เวอร์ชันเก่าเนี่ยเขาอ่ะอัปเดตมาพร้อมกันเลยนะครับก็คือ Alien Force กับ Ultimate มาพร้อมกันเลยแต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องไหมเพราะว่าผมอะมาเล่นตั้งแต่ Omini X มันมีอ่า Ultimate กับ Alien Force แล้วนะครับผมสมัยก่อนเนาะแต่ว่าเวอร์ชันนี้อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอัปเดตมาพร้อมกันเลยไหมหรือว่าเขาอาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับก็รอติดตามกันต่อไปเนาะและในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับดาบคาเคนจะถูกเอาออกภายในวันนี้นั่นเองนะครับใครที่ไม่มีก็ เสียใจด้วยนะครับ ดาบนี้จะถูกเอาเป็นดาบ limited นั่นเองนะครับ ใครที่มีทั้ง Black Kraken White Kraken ก็ดีใจด้วยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็มีแค่เจ้าตัวมังกรสีดำนั่นเองนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม OminiX Facebook ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็อย่าลืมไปเข้ากันด้วยนะครับผมสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลใครที่ไม่รู้อะไร สามารถโพสต์ถามได้เลยนะครับผมจะมีคนเข้าไปตอบแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะใครชื่นชอบก็ฝากทุกคนกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย